อัปเดตข้อมูลข่าวสาร อนุวัติจัดให้ ต่อสายตรงถึงมัลลิกาที่ปรึกษานายจุรินทร์รองนายกรัฐมนตรี สอบถามเป็นหยังชาวนาถึงได้ไร่ละห้าร้อยแล้วอีกห้าร้อยสิได้มื้อใด คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่าน พบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันในวันพุธที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามกับผมก็มีข้อมูลหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ อนุมัติไปแล้วนะครับสำหรับโครงการประกันราคาข้าวรวมถึงโครงการประกันราคายางพาราและมาตรการคู่ขนานนะครับเมื่อวานนี้สามพฤศจิกายนที่การประชุมครม.สัญจรนะครับที่จังหวัดภูเก็ต ซึ่งยังมีพี่น้องชาวนาเฮานะครับหลายท่านนะครับสงสัยกันเข้ามานะครับว่าเป็นหยังนะครับโครงการคู่ขนานช่วยเหลือพี่น้องชาวนาค่าปรับปรุงคุณภาพข้าวนะครับไร่ละ หนึ่งพัน บาทที่ทางรัฐบาลว่าจะจ่ายให้แต่กลับมาจ่ายเบื้องต้นแค่ไร่ละห้าร้อยบาทแล้วอีกห้าร้อยบาทจะได้มื้อใดนะครับคลิปนี้ผมก็หาคำตอบมาให้พี่น้องนะครับโดยคุณอนุวัติจัดให้นะครับนักข่าวชื่อดังเพิ่นได้ต่อสายตรงถึงคุณมัลลิกานะครับที่ปรึกษานายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งคุณมัลลิกาได้เดินทางไปประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อวานนี้เช่นเดียวกันนะครับ พี่น้องเขาก็มาฟังนะครับการพูดคุยกันระหว่างคุณอนุวัฒน์และคุณมัลลิกานะครับที่ได้สอบถามถึงมาตรการคู่ขนานไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับตอนนี้เหลือห้าร้อยนะครับว่าจะได้ย่ามใดนะครับเรียนเชิญพี่น้องไปเบิ่งคลิปพร้อมกัน
ส่วนเรื่องของข้าวข้าวก็หอมมะลิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน ไม่เกิน สิบสี่ ตันต่อหนึ่งครัวเรือน ผมว่าอันนี้หลายคนก็พอเข้าใจแต่ว่ามีประเด็นหนึ่งนะฮะเรื่องของโครงการสนับสนุนค่าบริหารและก็พัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรผู้ปลูกข้าวเนี่ย อออยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทต่อไร่ไม่เกินยี่สิบไร่หรือว่าครัวเรือนหนึ่งไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาททีนี้คนก็เลยสงสัยแล้วก็ถามผมเข้ามาเยอะเลยว่าเอ๊ะตกลงมันไม่ใช่ หนึ่งพัน บาทต่อไร่เหรอหรือว่ายังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกับคุณมาริกาบุญมีตระกูล มหาสุขนะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงอาอาจจะให้มาก่อนห้าร้อยบาทต่อไร่แล้วอีกห้าร้อยจะได้เมื่อไหร่ สวัสดีครับคุณมาริกาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับได้ยินเสียงดังฟังชัดนะครับ
ได้ยินแล้วค่ะค่ะ
ครับครับเอาจะเอาเอาเอาเรื่องยางก่อนแล้วกันนะครับเพราะเมื่อกี้คุณผู้ชมหลายๆคนถามเรื่องยางมานะครับวันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีที่กระทรวงพาณิชย์นำเสนอที่ประชุมครม.แล้วก็อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะฮะเรื่องของยางพารา
เรียบร้อยใช่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งท่านจุรินทร์รองนายกรัฐมนตรีจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะ
ครับ
ก็นำเข้าคณะรัฐมนตรีนะคะทั้งสองเรื่องอย่างที่บอกนะคะว่าคราวที่แล้วเราค้างกันอยู่สองเรื่องคือประกันรายได้ยางพาราปีสองและประกันรายได้
ใช่ครับ ครับ
ชาวนาหรือผู้ปลูกข้าวปีสองนะคะ
ครับ
ส่วนพืชเศรษฐกิจสามชนิดก็คือข้าวโพดมันสำปะหลังและก็ปาล์มอันนั้นผ่านไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็รอจ่ายเงินอย่างเดียวนะคะ
ครับ
ดังนั้นก็เท่ากับว่าตอนนี้เกษตรกรชาวสวนยางเกษตรกรชาวนานะคะก็สบายใจได้เลยว่าหลังจากนี้ปีนี้นะคะโครงการประกันรายได้เดินหน้าต่อทั้งข้าวและก็ยางพาราและอนุมัติผ่านคณะรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะค่ะ
วันนี้ทั้งชาวสวนยางพาราแล้วก็ข้าวดีใจแบบร้องเฮกันมาตอบรับกันเยอะแยะไปหมดเลยแต่คำถามที่หลายๆคนถามก็คือเอาเรื่องยางนะครับยางเนี่ยจะเริ่มก็คือชาวบ้านถามว่าถ้าวันนี้ครม.อนุมัติเนี่ยเริ่มประกันรายได้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับคุณมาริกาครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เริ่มได้ทันทีเลยนะคะก็คือว่าเป็น เป็นกรณีของกรณีของประกันรายได้นะคะก็คือว่าเกษตรกรคณะปัจจุบันนี้เขาขึ้นทะเบียนไว้อยู่แล้วนะคะกับการยางแห่งประเทศไทยแล้วก็แจ้งข้อมูล
ครับ ครับ
พื้นที่ปลูกยางนะคะกับทางการยางแห่งประเทศไทยภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม ซึ่งเขาก็ขึ้นทะเบียนกันแล้วนะคะ
ครับ
ซึ่ง หลังจากนี้นะคะก็คือมีทั้งหมดประมาณ พื้นคือพื้นที่เขาเรียกว่า กรณีของการขึ้นทะเบียนเนี่ยอันนี้เกษตรกรเขาทราบอยู่แล้วนะคะพอขึ้นทะเบียนเสร็จก็คือในปีงบประมาณนี้นะคะก็เท่ากับว่าระยะเวลาของ
ครับ
โครงการก็จะเป็นตั้งแต่อนุมัตินะคะก็คือว่าหลังจากนี้ก็คือพฤศจิกายน หกสาม ไปจนถึงกันยายน หกสี่ นะคะเขาเรียกว่าเป็นโครงการประกันรายได้
ครับ
นะคะในปีสองก็คือว่าปี หกสามทับหก หกสี่
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าหลังจากนี้ก็ ก็คือระหว่างที่ เกษตรกรที่ขึ้นบัญชีไว้ขึ้นทะเบียนไว้นะคะเขาขึ้นทะเบียนกันตั้งแต่ สิบห้า
อ่า
พฤษภา
การยางแห่งประเทศไทยนะครับ
แล้วนะคะดังนั้นเหล่านี้ก็คือจะเป็นอยู่ในอยู่ในกลุ่มเกษตรกรที่ได้ทั้งหมดค่ะ
ครับครับ
ขอแค่แจ้งพื้นที่เพาะปลูกค่ะ
ครับทีนี้เรื่องยางเนี่ยผมว่าหลายๆคนไม่น่ามีปัญหา
แล้วก็แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ
ครับ
ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าอย่างนี้ค่ะยางพาราปัจจุบันนี้ตอนนี้ราคายางพารารัฐบาลทำมาตรการเสริมหลายตัวมากในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา
ครับ
ก็เลยทำให้ราคายางดีทะลุรายได้ที่ประกันไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่ว่าการจัดจ่ายส่วนต่างประกันรายได้ยางพาราณเวลานี้นะคะแม้อนุมัติไปแล้วก็เป็นโครงการที่สร้างเสถียรภาพให้เกิดขึ้นก่อนนะคะเพียงแต่ว่าส่วนต่างก็จะไม่ได้อันเนื่องมาจากว่า ยางพาราปัจจุบันนี้ราคาดีมากดีตัวทะลุราคาที่ประกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
มันเกินหกสิบบาทไปแล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ ก็คือตอนนี้ราคา ใช่ค่ะเกินไปแล้วค่ะก็คือเราอยู่ระหว่างตอนนี้ราคายางนะคะตอนนี้เมื่อสามวันก่อนแปดสิบตอนนี้
ครับ
ตอนนี้เจ็ดสิบห้านะคะก็อยู่ระหว่างแรงเจ็ดสิบถึงแปดสิบแล้วก็อาจจะทะลุไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเนื่องจากมาตรการหลายอย่าง
ใช่
ของยางพารา
ครับ
ของเรานี่นะคะเนื่องรัฐบาลชุดนี้ค่ะพยายามผลักดันมาตรการเสริมหลายตัว
ครับ
มันจึงทำให้ เกิดการ ใช้ยางอย่างหมุนเวียนแล้วก็ท่านรัฐมนตรีจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เนี่ยได้มีการ ใช้กลไกของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันการฮั้วที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบการสต็อกยางต่างๆเหล่านี้ค่ะกลไกของกระทรวงเกษตรและกลไกของกระทรวงพาณิชย์นะคะแล้วก็กลไกตามกฎหมายตรวจสต็อกยางต่างๆมันจึงทำให้
ครับ
ผู้ประกอบการหรือแม้กระทั่งในส่วนของคนที่เป็นสหกรณ์อะไรทั้งหลายหรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการนะคะ
ครับ
เขาก็จะต้องมีการรายงานสต็อกและก็จะต้องทำอะไรอย่างโปร่งใสอะค่ะเพื่อที่จะมีการเกิดรับซื้อนะคะผลิตภัณฑ์ยางของเกษตรกรค่ะ
ครับ ครับครับอ่าเรื่องยางเนี่ยน่าจะดีใจทีนี้เรื่องข้าวฮะข้าวเกษตรกรหลายคนก็ดีใจเหมือนกันและตอนนี้หลายคนถามว่าเออจะได้เงินกันเมื่อไหร่ครับ
ค่ะก็หลังจากนี้เป็นต้นไปค่ะเนื่องจากว่าอย่างนี้นะคะข้าวเนี่ย
ครับ
เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวเนี่ยข้าวจะออกข้าวปีนะคะข้าวนาปีเนี่ย
ครับ
ก็หลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะก็คือแปลว่าหลังช่วงพฤศจิกาค่ะพฤศจิกาปลายพฤศจิกาธันวาเนี่ยค่ะจะเป็นช่วงที่ เกษตรกรเขาจะเริ่มเก็บเกี่ยวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็
ครับ
เป็นในโครงการนี้ปีสองเนี่ยก็คืออยู่ในแรงนี้พอดีเลยค่ะเพราะว่าการอนุมัติของคณะรัฐมนตรีก็ ตรงตามไทม์ไลน์แล้วก็ทันจังหวะเวลา
ครับ
เนื่องจากณปัจจุบันนี้นะคะเนื่องจากว่าชาวนาอาจจะเดือดร้อนนิดนึงเนื่องจากว่า เกิดฝนแล้งเกิด
น้ำท่วม
ฝนตกอีกนะคะ
ครับ
น้ำท่วมอีกนะคะแล้วก็เกิดหลายๆอย่างดังนั้นวันนี้คณะรัฐมนตรีจึงได้มีการนะคะอนุมัติทั้งโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวและ
ครับ
อนุมัติทั้งมาตรการคู่ขนานด้วย
ครับ
มาตรการคู่ขนานก็ควบคู่กันไปกับโครงการประกันรายได้ด้วยค่ะ
ครับคุณมาริกามีคนถามเข้ามาเยอะเลยนะฮะ
มาตรการคู่ขนานมีหลายอย่างด้วยนะ
ใช่ใช่เรื่องมาตรการคู่ขนานฮะคุณมาริกาครับ
นะ เอออย่างเงี้ยค่ะ
คือก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะเราเราเคยติดตามข่าวมาเนี่ยมาตรการคู่ขนานมีโครงการหนึ่งโครงการที่สามก็คือโครงการสนับสนุนค่าบริการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตตอนนั้นถ้าฟังอยู่เนี่ยมันอยู่ที่มันอยู่โครงการเดียวกันไหมฮะไร่ละหนึ่งพันบาทมันคือโครงการเดียวกันไหมครับ
ใช่ค่ะอันเดียวกันค่ะเขาเรียกว่าโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพของการผลิตข้าวคือเราต้องการให้ชาวนาผลิตข้าวที่มีคุณภาพนะคะเพื่อพัฒนาคุณภาพข้าวนะคะ
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็จะมีโครงการนี้เพื่อ เขาจะได้ไปปรับปรุงพันธุ์เพื่อจะได้มีการดูแลคุณภาพข้าวให้ดีอย่างนี้ต่างๆนะคะ
ครับ
อันนี้ แล้วก็ให้มีการลดต้นทุนการผลิตเหล่านี้ค่ะเพื่อ เสริมสมรรถนะให้ประสิทธิภาพมีในในการผลิตข้าวอย่างนี้นะคะก็วันนี้ก็อนุมัติเช่นเดียวกันค่ะก็คือไร่ละ
ครับ
หนึ่งพัน บาทนะคะแต่ว่าไม่เกินยี่สิบไร่ใครมีห้าไร่ก็คูณไปเลยไปแต่ การอนุมัติในคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะเป็นการอนุมัตินะคะ
ครับ
ก็คือรอบแรกรอบแรกเบื้องต้นแปลว่าปีงบประมาณ
อืม
หกสามทับหกสี่
ครับ นั่นหมายความว่าวันนี้ที่ที่ที่ฟังแถลงเนี่ยก็คือว่าห้าร้อยบาทนี่คือเอาไปก่อนห้าร้อยอีกห้าร้อยเดี๋ยวกำลังจะตามมาถูกไหมฮะ
ห้าร้อยบาทแต่ ใช่ค่ะอีกห้าร้อยอีกห้าร้อยมาเฟสสองค่ะในโครงการเดียวกันนี้ค่ะเพียงแต่โดยหลักการเนี่ยโครงการนี้ผ่านแล้วถือว่าผ่านแล้วนะคะแต่ว่างบประมาณเฟสแรกเนี้ยเอาไปก่อนห้าร้อยนะคะดังนั้นก็จะค้างอยู่อีกห้าร้อยนะคะเมื่องบประมาณเฟสที่สองผ่านอีกนะคะก็ถึงจะได้อีกที่เหลือใช่ค่ะ
ครับ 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 อืม ครับ
แต่ว่าขณะเดียวกันเกษตรกรชาวนาก็ได้มีการลงทะเบียนตามที่มีการลงไว้นั้นนะแล้ว
ครับ
ค่ะมีตัวชื่อมีตัวตนมีรายชื่อมีบัญชีธกสเรียบร้อยหมดแล้วใช่
อ่าลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรเรียบร้อยแล้ว
ไม่งงเกษตรกรไม่งงนะคะชาวนาเขาก็ไม่งง
ครับ
ก็คือ อนุมัติโครงการนี้นะคะแต่ว่าได้สองเฟสก็คือได้ทีละครึ่งก็คือใช่ค่ะก็คือ
ครับ ได้สองเฟส อ่ะหลายคน
มันมันต้องมันจะต้องอยู่ภายใต้งบประมาณด้วยค่ะ
ใช่ครับ
โดยการบริหารจัดการงบประมาณของกระทรวงการคลังเขาจะต้องไม่ให้ผิดกฎหมายด้วยค่ะ
ครับครับนี่แหละฮะหลายคนก็บอกว่าโอ้โหตอนแรกฟังแล้วตกใจนึกว่าหนึ่งพันเนี่ยเหลือแค่ห้าร้อยจริงๆคือห้าร้อยเอาไปก่อนอีกห้าร้อยต้องรอเฟสที่สองจะตามมา
ใช่ ใช่ค่ะเฟสที่สองเฟสที่สองของเงินงบประมาณเข้า
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะว่าการบริหารจัดการงบประมาณของคณะรัฐมนตรีเนี่ยเราก็จะต้องดูจากกฎดูกฎหมายด้วยค่ะเพราะว่ามันจะต้องไม่ผิดกฎหมายการใช้งบประมาณด้วยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวมันจะมีพรบ
อ่าใช่ใช่
การเงินการคลังนะที่กำกับอยู่ด้วยใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็แต่หลักการเนี่ยอนุมัติผ่านมาตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ท่านจุรินทร์ นำเสนอในที่ประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการข้าวแห่งชาตินะคะ
ครับ
จนกระทั่งมีการผลักดันนะคะเข้าสู่หมวดของคณะรัฐมนตรีก่อนหน้านี้ที่คุยกับคุณอนุวัฒน์
ใช่ครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วสองสัปดาห์ที่แล้วใช่ครับ
คราวที่แล้วเนี่ยอันนั้นก็คือเรารอค่ะที่คือไอ้เรื่องที่เรารอก็คือรอการความคิดเห็นจากกระทรวงการคลังเนี่ยแหละค่ะเพราะว่ากระทรวงการคลังเนี่ย
ครับ
รวมทั้งสำนักงบประมาณเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนดูในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะรวมทั้งงบประมาณที่มีด้วยนะคะแล้วก็จะต้องดูโครงการงบประมาณที่จะต้องดูแลราษฎรกลุ่มอื่นๆด้วยไม่ใช่เฉพาะเกษตรกรอย่างนี้เป็นต้นดังนั้น
ครับ ครับ
วิธีการบริหารจัดการงบประมาณนะคะก็คืออนุมัติแต่ว่า วิธีการจ่ายเงินจ่ายสองเฟสค่ะ
ครับครับทีนี้มีคนถามมาเยอะเลยครับว่า ตอนนี้เกษตรกรจะทำยังไงครับถ้าอยากจะได้ห้าร้อยหรือว่าไปติดต่อเกษตรอำเภอหรือว่าต้องไปติดต่อยังไงครับ
ปัจจุบันนี้เกษตรกรที่เป็นชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะเขาขึ้นทะเบียนอยู่แล้วกับเกษตรอำเภอเขาเรียกว่ากรมกรมที่เกี่ยวข้องตรงนี้ก็คือ
ครับ กรมส่งเสริมการเกษตร
กรมส่งเสริมใช่ค่ะกรมส่งเสริมก็จะมีเกษตรอำเภอเกษตรตำบลนะคะคนที่รู้เรื่องตรงนี้โปรโมเตอร์ในพื้นที่ก็คือเกษตรตำบลเกษตรอำเภอที่อยู่ในพื้นที่จะเป็นผู้รับลงทะเบียนนะคะและคนที่พอลงทะเบียนเสร็จแล้วคนที่เกี่ยวข้องอีกก็คือธกสเจ้าหน้าที่ธกสจะรู้หมดบางทีรู้เยอะกว่าอีกนะคะก็คือเพราะว่าอะไรเพราะธกสคือปลายทางในการจ่ายเงินเมื่อโครงการอนุมัติตอนขั้นตอนการจ่ายนะคะเกษตรกรทุกคนจะผูกบัญชีไว้กับธกสทั้งหมดแล้วเงินจะออกจากธนาคารธกสบัญชีใครบัญชีมันวิ่งเข้าไปเลยปึ้ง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 นะคะ
ครับ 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 ใช่ครับ ครับ ครับครับนี่นะฮะยังไงก็ให้เกษตรกรพี่น้องเกษตรกรติดต่อกับเกษตรอำเภอนะฮะจะได้รู้ว่าเงินออกเมื่อไหร่เงินมาเมื่อไหร่แต่ตอนนี้ให้สบายใจไว้ก่อนว่าครม.อนุมัติเรียบร้อยแล้ว